ที่เขาเรียกว่ารั
เห็นพี่ครั้งแรกที่หนูก็เริ่มสั่นอยากจะรู้จักพี่แต่ใจไม่กล้าบอกอยากจะทักพี่ไปแต่กลัวพี่ไม่ตอบอยากจะบอกว่าชอบพี่และพี่นะว่าไง
ก เห็นหนูครั้งแรกใจพี่ก็เริ่มสั่นอยากจะรู้จักหนูแต่ใจไม่กล้าบอกอยากจะทักหนูไปแต่กลัวหนูไม่ตอบอยากจะบอกชอบหนูนะหนูนะว่าไง ได้แต่เพ้อและคิดไปไกลแอบหวั่นไหวและจ้องมองตากลัววันหนึ่งเธอสบตามาหัวใจของฉันมันคงชาไม่อยากให้ผมได้เข้าไปที่ผมส่งตาหวานหวังว่าพ่อกับแม่คงเข้าใจ พอคุณส่งยิ้มมาทำใจผมละลายแค่คุณเล่นด้วยทำใจผมจะวายดวงจันทร์ดวงเดียวที่มีเธอ จะเจอความรักที่มีกันความรักของฉันที่ผูกพันขอบคุณที่เธอจะรักที่อยู่ด้วยกัน
เห็นพี่ครั้งแรกที่หนูก็เริ่มสั่นอยากจะรู้จักพี่แต่ใจไม่กล้าบอกอยากจะ